เกิดอะไรขึ้น บอยปกรณ์โพสต์ขอโทษพี่ย้ง พูดแอบอ้างเรื่องนี้ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่าเอ็นดูเมื่อบอยปกรณ์ได้โพสต์ข้อความบทสนทนาลงอินสตาแกรมกับเหตุการณ์ที่เด็กคนหนึ่งที่ไม่รู้จักตนเล่าว่า ณ งานคริสต์มาสแห่งหนึ่ง คุณแม่ สามถึงสี่ ท่านจูงมือลูกน้อยอายุราวๆ แปด ขวบเข้ามา อุ๊ย นั่นพี่บอยปกรณ์มาถ่ายรูปกับพี่เขาเร็ว เด็กๆ ใครอะคะคุณแม่ไม่รู้จัก ใช่ๆ หนูไม่รู้จัก แม่ พี่บอยปกรณ์ไงที่อยู่ในเวทีอะลูก เด็กๆ ไม่เคยเห็นค่ะ ใช่ๆ ไม่เคยเห็น ไม่ได้การแล้วต้องแก้สถานการณ์ บอยปกรณ์ พี่เป็นคนสร้างวงบัสไง เด็กๆ กรี๊ดจริงเหรอ เธอเธอ พี่เขาสร้างวงบัส จริงเหรอจริงเหรอ พี่เป็นคนสร้างวงบัสเหรอ กรี๊ดกรี๊ด คุณแม่ถ่ายถ่ายถ่าย เด็กอีกคน ไม่จริงโกหก คนสร้างบัสคือพี่ย้ง บอยปกรณ์ ก็พี่นี่แหละ พี่ย้งสร้างมาอีกที เด็กๆ ไม่เชื่อแล้ว บอยปกรณ์ จุดจุดจุด โดยหนุ่มบอยได้โพสต์แคปชั่นเพิ่มเติมบอกว่า ขอโทษพี่ย้งด้วยครับ ที่ผมแอบอ้าง แด่ บี เอส ทุกท่าน at bus because of you I shine hashtag because of you I shine hashtag บี เอส พี่ย้งก็มาคอมเมนต์ตอบกลับบอกว่า ต้องขอบคุณบอยมากกว่าครับ ที่นึกถึงเด็กๆบัส และพี่สบายดีนะน้อง ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ